กฎหมายนั้นไม่ใช่ตัวความยุติธรรม เป็นแต่เพียงเครื่องมืออย่างหนึ่งสำหรับใช้ในการรักษาและอำนวยความยุติธรรมเท่านั้น การใช้กฎหมายจึงต้องมุ่งหมายใช้เพื่อรักษาความยุติธรรม ไม่ใช่เพื่อรักษาตัวบทของกฎหมายเอง และการรักษาความยุติธรรมในแผ่นดินก็ไม่ได้มีวงแคบอยู่เพียงแค่ขอบเขตของกฎหมาย หากต้องขยายออกไปให้ถึงศีลธรรมจรรยา ตลอดจนเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพเจ้าไม่รู้ว่านโยบายยาเสพติดที่ดีควรเป็นอย่างไร แต่ทั้งหมดที่ข้าพเจ้ารู้คือการทำสงครามยาเสพติดได้ก่อให้เกิดผลในทางที่เลวร้ายมากกว่าตัวยาเสพติดที่เรากำลังปราบปราม ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงต้องการมุ่งความสนใจไปที่ปัญหาของสงครามยาเสพติดมากกว่า Mark เอ อาร์ Kreiman กล่าวไว้ในหนังสือ Drugs and Drug Policy What Everyone Needs to Know ซึ่งก็ไม่ผิดนัก เพราะไม่ว่ากี่ยุคสมัยที่ผ่านมา ปัญหายาเสพติดยังเป็นปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่างพยายามป้องกันแก้ไขและปราบปราม แต่ดูเหมือนยิ่งมีการใช้มาตรการเชิงรุกมากเท่าใดก็ยิ่งเป็นการเพิ่มปัญหามากขึ้นเป็นทวีคูณ
เหมือนกับว่ากระบวนการของเราที่ทำสงครามกับยาเสพติดกับผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยเนี่ย เหมือนกับว่าเรากำลังจะ เพิ่มหรือว่าสร้าง ปริมาณของคนที่เข้ามาในกระบวนการค้ายาเสพติดใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ส่ง คนที่เราจับได้เข้าไปสู่การเรียนรู้สร้างเครือข่ายในเรือนจำแล้วก็ ขยับตัวเองขึ้นไปเป็นนักค้ายาเสพติดที่อยู่เบื้องหลังการขนย้ายแพร่กระจายจำหน่ายมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน รัฐหรือสังคมก็ต้องสร้างคุกสร้างเรือนจำสร้างเจ้าหน้าที่เสียงบประมาณมหาศาลซึ่ง ไม่เคยปรากฏให้เราเห็นเลยครับ ว่ามีการจับครั้งไหนที่สามารถสืบสาวขึ้นไปถึงระดับที่ ที่เหนือกว่ามือขนนักขนไม่ต้องพูดถึง ระดับการเมืองระดับข้าราชการประจำ หรือ นายทุนธุรกิจฟอกเงินบังหน้าที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่เข้ามาใกล้ไม่มาแตะ ใกล้ชิดกับยาเสพติดหรือพวกมือขนทั้งหลายเลย
กล่าวกันว่าไม่มีใครรู้จักประเทศหนึ่งอย่างแท้จริงจนกว่าเขาจะได้เข้าไปอยู่ในคุกของประเทศนั้น เราไม่ควรประเมินประเทศจากวิธีการที่รัฐบาลปฏิบัติต่อพลเมืองชั้นสูงหากควรดูจากวิธีการที่พวกเขาปฏิบัติต่อพลเมืองซึ่งอยู่ในสถานะต่ำต้อยที่สุด เนลสัน แมนเดลา ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาอัตราส่วนของผู้ต้องโทษหญิงทั่วโลกเพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับผู้ต้องโทษชายเนื่องจากความเข้มงวดของนโยบายกระบวนการยุติธรรมทางอาญาตัวอย่างซึ่งเห็นได้ชัดคือการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมยาเสพติดที่พบว่าผู้ต้องขังส่วนมากเป็นคนชายขอบขาดความรู้ฐานะยากจนและเป็นลักษณะเฉพาะของผู้ต้องโทษเพศหญิงส่วนใหญ่ การเพิ่มขึ้นของการลงโทษดังกล่าวไม่เพียงมีผลกระทบต่อผู้ต้องโทษเองเท่านั้น หากยังมีผลกระทบต่อครอบครัวและเด็กจำนวนมาก คำกล่าวโบราณที่ว่าขาดพ่อเหมือนทอหักแต่ขาดแม่เหมือนแพแตกจึงไม่ผิดนัก
ตอนนี้ลูกหนูอยู่กับพ่อกับแม่หนู หนูสงสารลูก หนูก็อยากกลับไปอยู่กับลูกเหมือนกัน
ครอบครัว แตกแยกลูกๆตอนนี้ก็ลำบากมาก
ตอนถูกจับลูกได้หกเดือนเองค่ะลูกสี่คน สามีไปมีเมียน้อยนะคะแถมลูกก็ยังพิการด้วยอีกคนหนึ่งนะคะปากแหว่งเพดานโหว่ค่ะจะเอาเงินไปรักษาลูกอีกทีหนึ่งแล้วก็ซื้อนมข้าวให้ลูกกินนะคะ
ในประเทศไทยพบว่า ผู้หญิงที่ตกเป็นผู้ต้องหาและต้องโทษในคดีอาญาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จากสถิติของกรมราชทัณฑ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีผู้ต้องโทษหญิงถูกจำคุกสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน และมีผู้หญิงอีก หนึ่งหมื่นแปดสิบสี่ คนถูกคุมขังในระหว่างการสอบสวนและพิจารณาคดีในจำนวนนี้มากกว่าร้อยละแปดสิบถูกกล่าวหาหรือต้องโทษจำคุกในความผิดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและนับวันจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่กระนั้นพวกเธอส่วนใหญ่ก็มิได้กระทำด้วยความรุนแรง
ข้อหายาเสพติดค่ะไม่ได้นำเข้าไม่ได้เสพเป็นผู้ค้ารายย่อยรับเขาไปส่งเขาค่ะตัดสินยี่สิบห้าปีค่ะปรับห้าแสนค่ะ
ศาลตัดสินตลอดชีวิตแล้วก็มารับสารภาพก็ลดให้เหลือยี่สิบห้าปีค่ะ
แวววงศิริเป็นคนลาวค่ะรับจ้างขนจากรามอินทรามาพระรามสอง
ยาบ้าหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
ยี่สิบแปดเมตรค่ะ
มียาสิบหกเมตรค่ะ
หนูเป็นผู้จำหน่ายรายย่อยค่ะ
แปดร้อยเมตรค่ะ
มียาสิบห้าเมตร
สมัยก่อนผมเคยมาอยู่เมื่อสักยี่สิบสามสิบปีมาก่อนเนี่ยผู้ต้องขังหญิงณขณะนั้นมีประมาณสิบกว่าคนครับน้อยสุดก็แค่ห้าคนแน่นอนครับปัจจุบันเนี่ยผู้ต้องขังเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมมากปัจจุบันเราเป็นเรือนจำกลางนครพนม เป็นเรือนจำกลางเนี่ยก็ต้องรับระบายจากเรือนจำเล็กๆมาอยู่กับเราเพราะตอนนี้อำนาจการควบคุมของเราเนี่ยถึงสามสิบปีนะครับผู้หญิงนี่สี่ร้อยสามสิบห้าคนครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับแต่ก่อนเคยดูประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่นี่เป็นยาเสพติด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากและเคยเปรียบเทียบนะครับสมัยก่อนอัตราส่วนระหว่างผู้ต้องขังหญิงกับผู้ต้องขังชายที่ทำผิดยาเสพติดนะผู้ต้องขังหญิงทำผิดในอัตราส่วนต่อผู้ชายสูงกว่า
หากพิจารณาในระดับสากล กฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมยาเสพติดได้แยกผู้เข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นสองด้าน คือ หนึ่ง ฝ่ายผู้เสพซึ่งเป็นการพิจารณาในด้านอุปสงค์ โดยในอดีตที่ผ่านมาสังคมมีมุมมองต่อยาเสพติดว่าค่อยๆคลี่คลายลง โดยมองว่าผู้เสพมีสภาพเป็นผู้ป่วยแต่กระนั้นในความเป็นจริงสังคมไทยก็ยังมีปัญหาการบังคับใช้กฎหมายอยู่หลายประการส่งผลให้ผู้เสพจำนวนมากต้องถูกจำคุก ในฝ่ายของผู้ค้าซึ่งเป็นการพิจารณาในด้านอุปทานนั้น แม้กฎหมายไทยตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้คำนิยามคำว่า จำหน่ายหมายความว่าขาย จ่าย แจกแลกเปลี่ยนให้ซึ่งเป็นความหมายที่กว้างมากเพราะต้องการป้องปรามมิให้ยาเสพติดแพร่ระบาดเพื่อเป็นสังคมที่ปราศจากยาเสพติดแต่อุดมคติดังกล่าวก็ไม่อาจเป็นจริงได้ ในขณะเมื่อพิจารณาเจตนารมณ์ของกฎหมายยาเสพติดในระดับสากลจากอนุสัญญาระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องทั้งสามฉบับแล้วล้วนมุ่งเอาผิดกับบุคคลในกระบวนการค้ายาเสพติดหรือองค์กรอาชญากรรมซึ่งมีอำนาจควบคุมและอิทธิพลต่อตลาดค้ายาเสพติดที่แสวงประโยชน์ในเชิงทรัพย์สินจากผู้เสพซึ่งมีสภาวะอ่อนแอเป็นผู้ป่วยทั้งทางร่างกายและจิตใจยิ่งกว่า สำหรับในส่วนของสาเหตุผู้ต้องขังคดียาเสพติดล้นคุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดกับเพศหญิงในยุคร่วมสมัยมีทั้งจากตัวบทกฎหมายยาเสพติดซึ่งมีบทลงโทษอย่างรุนแรงและการบังคับใช้กฎหมายในทางที่จะลงโทษอย่างหนัก ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาปัญหายาเสพติดวุฒิสภาเคยศึกษาถึงสาเหตุรวมทั้งเสนอแนวทางแก้ไขที่น่าสนใจยกตัวอย่างบางข้อดังนี้ หนึ่ง การลงโทษที่รุนแรงเกินไปไม่ได้สัดส่วนกับความผิดเช่นฐานนำเข้าส่งออกยาเสพติดที่หมายถึงการนำเข้าส่งออกยาเสพติดเป็นจำนวนมากซึ่งมีผลต่อตลาดค้ายาเสพติด แต่การไปซื้อยาบ้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนำมาเสพเอง สิบถึงยี่สิบ เม็ด ถ้าถูกจับที่ด่านก็ถือว่ามีความผิดฐานนำเข้าส่งออกยาเสพติด
คดีนำเข้ายาเสพติดหนึ่งเม็ดค่ะ พอมาถึงฝั่งไทยเขาก็ค้น ก็ไม่เจอ เขาก็เลยขอให้ไปตรวจฉี่ที่โรงพัก ประมาณ สามสิบ นาทีเขาบอกว่ามียาอยู่ในท่อระบายน้ำอยู่ในห้องน้ำโรงพักจำนวนหนึ่งเม็ด บอกให้เขียนว่า หนูเดินทางข้ามไปฝั่งลาว ไปซื้อยากับวัยรุ่นฝั่งลาว จำนวนสองเม็ดเสพไปแล้วหนึ่งเม็ดและถือกลับมาอีกหนึ่งเม็ดตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี สาม เดือน ค่าปรับ ห้าแสนสองพัน บาท หนูเป็นเพียงผู้เสพค่ะ
ชนทิชาเผ่าบ้านฝาง มาคดีฆ่าสามี ศาลตัดสิน ยี่สิบ ปี ลดโทษหนึ่งในสามเหลือ สิบห้า ปี
เทียบกับคดีฆ่าคนตาย ตัดสินมาแค่ สิบห้า ปี แต่หนูยาหนึ่งเม็ด ตัดสิน ยี่สิบห้า ปี สาม เดือน หนูคิดว่าคำตัดสินไม่ยุติธรรมสำหรับหนูเลยค่ะ
สอง การที่เจ้าพนักงานตำรวจหรือพนักงานสอบสวนหลีกเลี่ยงการบังคับใช้พระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อสะดวกในการทำงานของตน
เพื่อนเป็นหนี้หนู เขาก็เลยเอาเงินของตำรวจมาให้หนู เขาก็เลยมาขอยาหนูไปไปไปเสพ ขอยาไปเสพ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกตำรวจว่าหนูมียา ทั้งที่จริงแล้วยาสองเม็ดเนี่ยหนูไม่ได้เอามาจำหน่าย หนูแค่เอามาเสพเฉยๆ ทีแรกก็เขาบอกว่าเขาจะส่งมาแค่ฟื้นฟูอย่างเดียว แต่แต่ทีนี้ไม่ไม่ได้ฟื้นฟู แล้วทีนี้พอกลับบ้านไปที่แรกมาอยู่ฟื้นฟู พอกลับ พอเขาปล่อยตัวไป แล้วทีนี้ตำรวจก็มารับไปศาลเพื่อจะตัดสินคดีใหม่ จำคุก สี่ปีสามเดือน ยาสองเม็ด
คนกลุ่มนี้แท้ที่จริงก็คือประชาชนที่ถูกสังคมถูกรัฐ ละเลยทอดทิ้ง คนพวกนี้เขาเป็นเหยื่อ ของยาเสพติดเขาไม่ใช่อาชญากร กันเขาออกไปจากกระบวนการค้ายาเสพติด ส่วนหนึ่งต้องเข้ามาเป็น ผู้ช่วย สังคมผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ในการที่จะ กำราบปราบปรามและสาวไปให้ถึงผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ ที่อยู่เบื้องหลังการจับกุมที่ไม่เคยเข้าถึงตัวเขาให้ได้แทนที่จะมาไล่จับ คนขายไปเสพไปอยู่ตามถนนไม่รู้จบรู้สิ้น
สาม การเพิ่มหรือบวกข้อหาเกินกว่าความผิดที่กระทำโดยเจ้าพนักงานตำรวจผู้จับกุม
มียาสามเม็ด มีอาวุธปืนหนึ่งบอกเป็นของสามี วันนั้นเขาไม่ได้อยู่ในบ้านค่ะเขาไปอยู่กับเมียน้อยค่ะเขารับเพราะเขาเป็นสามีนะคะแล้วก็เป็นพ่อของลูกด้วยค่ะวันนั้นเขาถูกจับแล้วคิดว่าเขาจะดูแลลูกค่ะศาลตัดสินสี่ปีหกค่ะ
ตำรวจเข้าไปค้นบ้าน ไม่เจออะไรเจอปืนอย่างเดียว ยอมรับว่าเสพที่แรกหนูคิดว่าหนูมีเสพกับปืนแค่นั้น ก็ไม่ไม่หนักมากแต่ทีนี้ตำรวจเดินออกไปนอกบ้านแล้วเดินกลับเข้ามา แล้วเอายาสองเม็ดมาให้เขาเอาเข้าไปในห้อง เอาถุงคลุมหัว เอาถุงตำรวจเอาถุงคลุมหัว ให้รับ ถ้าเกิดหนูรับยาแค่สองเม็ดมันน่าจะได้แค่สองปี แล้วก็ปืนอีกแค่น่าจะได้แค่เก้าเดือน ก็เลยรับ เพราะถ้าเกิดไม่รับกลัวมันได้เยอะกว่าเก่า ใช่ เดี๋ยวเขาแทงเอามาข้อหามันไส้
เราก็พบก็มีนะครับซึ่งในเรื่องของกระบวนการ จับกลุ่มสืบสวนคดียาเสพติดเนี่ยบางครั้งก็ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่โปร่งใสนะฮะมีมีการจับกลุ่มไม่ชอบหรือมีการสอบสวนที่ไม่ชอบแล้วก็ผู้หญิงบางครั้งก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะฮะการหาทนายนะที่มีความสามารถหน่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่ยากจนนะครับอันนี้ก็ อาจจะเข้าไป สู่เรือนจำเนี่ยมากขึ้น
สี่ ปัญหาความผิดกรรมเดียวและหลายกรรมต่างกันในคดียาเสพติด เช่นการขายยาบ้าหมดหรือไม่หมดจากที่มีไว้ในครอบครองโดยการขายยาบ้าหมดในคราวเดียวศาลวินิจฉัยว่าเป็นความผิดกรรมเดียว หากขายยาบ้าไม่หมดในคราวเดียวกลับเป็นความผิดหลายกระทงเพิ่มขึ้นไปตามจำนวนครั้งที่เจตนาขาย ขณะที่ในทางสากลมองว่าอันตรายที่แท้จริงต่อสังคมคือจำนวนยาบ้าทั้งหมดที่มีผลต่อตลาดค้ายาเสพติดซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจควบคุมของกระบวนการค้ายาเสพติด มิอาจพิจารณาจากเจตนาของผู้กระทำผิดตามลำพัง ดังเช่นการกระทำความผิดอื่นๆโดยทั่วไปตามประมวลกฎหมายอาญาอีกทั้งคำวินิจฉัยของศาลดังกล่าวอาจเป็นช่องทางสนับสนุนให้มีการบังคับใช้กฎหมายโดยเลือกปฏิบัติได้
มียาไว้ในครอบครอง สามร้อยเก้าสิบ เม็ดค่ะศาลตัดสิน เก้า ปี ตอนเราซื้อครั้งแรกมียาอยู่ สองร้อย เม็ดแล้วไปค้นพบเจออีกร้อยกว่าเม็ดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าศาลทำไมลงโทษหนูเป็นสองกรรม
มียา สามร้อยเก้าสิบ เม็ดศาลตัดสินมา หก ปีค่ะ
หนูกับพัชรีมียาเท่ากัน แต่ไม่รู้ว่าทำไมศาลถึงตัดสินไม่เท่ากันตั้งสามปี สามปีเนี้ยมันไม่ใช่น้อยๆเขาตัดสินยังไงก็รับไปโดยที่เราไม่รู้อะไรเลย
ก็ วันที่โดนจับก็เสพอยู่ค่ะ แล้วค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนเขาโทรมา บอกว่าอยากได้สักสองเม็ด หนูก็เลยเอาสิ่งตอนที่หนูเสพอยู่ค่ะไปแบ่งให้เขาอีกที ก็เลยโดนล่อซื้อสองเม็ด แล้วคนพบอีกสิบห้า มีโดนก็เลยโดนสองจำหน่ายพร้อมเงินล่อซื้อ
หกเม็ด แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจค้นพบได้อีกแปดเม็ดซื้อมาใช้เองตลอดค่ะไม่ไม่แบ่งขาย คือครั้งนี้แบบ จวนตัว คือแบบโทรมาบ่อย ก็เลยรำคาญตัดสินใจแบ่งขายให้ ก็เลยโดนจับสองจำหน่ายค่ะตัดสินมาสี่ปีสามเดือนค่ะ
ห้า การไม่ได้พิจารณาบทบาทของผู้กระทำผิดในกระบวนการค้ายาเสพติดซึ่งมีหลายระดับลดหลั่นไปตามลำดับความสำคัญเช่นบุคคลที่มีบทบาทนำบทบาทสำคัญหรือบทบาทรองเป็นต้น โดยผู้หญิงส่วนใหญ่มักมีบทบาทเกี่ยวข้องในระดับล่างสุดของกระบวนการค้ายาเสพติดในฐานะผู้ขนและหรือผู้ค้ารายย่อยซึ่งถูกบุคคลที่มีบทบาทนำหรือบทบาทสำคัญซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพศชายแสวงหาประโยชน์ในสภาพหรือฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการค้ายาเสพติดผู้หญิงเหล่านี้จึงมีสภาพไม่เพียงเป็นเหยื่อของความไม่เท่าเทียมกันโดยพฤตินัยของระบบเศรษฐกิจและสังคมเท่านั้นหากยังตกเป็นตัวประกันในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
ยาน่ะสิบเม็ดเพื่อนก็ฝากมาว่าถือไปให้ด้วยนะไปถึงด่านจะมีคนมารับ ถ้ากลับมาถึงบ้านเขาจะให้หนึ่งห้าร้อยบาทเพราะไม่รู้ว่านำเข้าจะถึงยี่สิบห้าเมตรยี่สิบห้าปี
มียาหกสิบเก้าเม็ดค่ะ ศาลตัดสินมายี่สิบห้าปีค่ะอยู่ฝั่งลาวค่ะ
เขาเรียกว่ารับจ้างถือไปให้เขาจ้ะศาลตัดสินตลอดชีวิตแล้วก็มารับสารภาพก็ลดให้เหลือยี่สิบห้าปี
นโยบายในเรื่องการเร่งรัดจับกุมมีการกำหนดเป้าหมายต่างๆเนี่ยก็ทำให้ทางฝ่ายปราบปรามเนี่ยมีการเร่งรัดจับกุมมันก็มีผู้ที่ถูกจับกุมเข้าไปและมีการดำเนินคดีเนี่ยยาเสพติดเนี่ยมากขึ้นกฎหมายยาเสพติดก็แข็งตัวนะถึงมีการในเรื่องทั้งการลงโทษที่ยังไม่ได้สัดส่วนหรือเรื่องต่าง งั้นทางแก้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าควรจะต้องพิจารณาทั้งในเรื่องของการทบทวนกฎหมายยาเสพติดในเรื่องของนโยบายยาเสพติดและการนโยบายทางอาญาที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มันเหมาะสม
ตัวอย่างเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ในเรือนจำกลางนครพนม ที่พวกเธอเหล่านี้เป็นเพียงผู้เสพที่นำยาเสพติดติดตัวมาเพื่อเสพ ผู้รับจ้างขนหรือผู้จำหน่ายรายย่อยเพื่อมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวมิใช่ตัวการใหญ่ผู้มีอิทธิพลซึ่งเป็นต้นเหตุที่อยู่เบื้องหลังในกระบวนการค้ายาเสพติด และบางรายการใช้มาตรการลงโทษจำคุกกับพวกเธอรวมทั้งการต้องโทษจำคุกเป็นเวลานานเสมือนเป็นตัวการใหญ่หรือผู้มีบทบาทสำคัญในกระบวนการค้ายาเสพติดอาจเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไปซึ่งมีจำนวนไม่น้อย เป็นเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้เกิดสภาพผู้ต้องขังคดียาเสพติดล้นคุกจนกล่าวได้ว่าเป็นการละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนรูปแบบหนึ่งภายใต้การดำเนินนโยบายควบคุมยาเสพติด
ตอนนี้มันหาซื้อง่ายยิ่งกว่าลูกอมอีก ตามซอกทุกซอกทุกมุมอ่ะ ไม่โอ้โหเกลื่อนกลาดไปหมดอ่ะยิ่งโอ้โหยิ่งปากก็ยิ่งเหมือนกับเหมือนกับยุยุมันเอามาเข้ามาขายอ่ะพูดง่ายๆจับได้ทุกวันนี้มันมันมันไม่ใช่ละมีแต่ตัวปลาซิวปลาสร้อยตัวเล็กๆตัวใหญ่ไม่มีอ่ะ
คือเรายังเข้าไม่ถึงผู้ผลิต มันก็เป็นแค่ผู้ป่วย คือเราส่วนมากเราจะจับพวกเสพได้สักส่วนมาก
ตัดปัญหาที่รายใหญ่ฮะถ้ารายใหญ่ไม่เกิดรายย่อยก็ไม่มีใช่ไหมครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าบทลงโทษแบบเดิมที่พิจารณาผู้กระทำผิดแต่ละคนไปตามปริมาณและประเภทของยาเสพติดที่พบในครอบครองหรือหลักฐานที่ชี้ว่ามีเจตนาจำหน่ายให้ผู้อื่นคงเหมาะกับสภาพการประกอบอาชญากรรมแบบดั้งเดิมในอดีตที่ไม่ซับซ้อน ครั้นบริบทของสังคมเปลี่ยนไปตัวการใหญ่ผู้มีอิทธิพลพยายามแสวงหาช่องทางหลีกเลี่ยงกฎหมายใช้ประโยชน์จากชีวิตและอิสรภาพของกลุ่มผู้อยู่ในภาวะยากลำบากหรือมีความเปราะบางทางเศรษฐกิจและสังคมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการค้ายาเสพติด หลายประเทศจึงพบว่าการพิจารณาเฉพาะปริมาณและประเภทของยาเสพติดดังที่เป็นมาเพียงอย่างเดียวไม่พอต่อการแยกผู้กระทำผิดที่กระทำแตกต่างกันในเรื่องการค้ายาเสพติดหรือการมุ่งบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มคนที่มีอำนาจควบคุมและใช้ความรุนแรงในตลาดยาเสพติดทั้งเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงของผลกำไรมหาศาลจากการค้ายาเสพติดได้อย่างถูกต้องเพราะระบบดังกล่าวนำไปสู่การพิพากษาลงโทษที่ไม่ได้สัดส่วนกับผู้กระทำผิดคดียาเสพติดที่ไม่ร้ายแรง ปรากฏการณ์ของการดำเนินตามนโยบายควบคุมยาเสพติดที่ผ่านมาของประเทศต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกือบทั่วทั้งทวีปในแถบลาตินอเมริกาซึ่งเคยเผชิญกับปัญหาผู้ต้องขังคดียาเสพติดล้นคุกว่าเกิดผลกระทบข้างเคียงอย่างไร และประเทศเหล่านั้นก้าวข้ามปัญหาดังกล่าวไปได้อย่างไรน่าจะเป็นอุทาหรณ์ที่ดี หากสังคมไทยยังเดินตามเส้นทางเก่าโดยดำเนินการในลักษณะเช่นเดิมต่อไปเชื่อว่าจะทำให้กระบวนการยุติธรรมไม่อาจแก้ไขปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ตามเจตนารมณ์ในอุดมคติ หากจะกล่าวว่าประสบการณ์ความเจ็บปวดของสังคมไทยในอดีตชี้ให้เห็นว่าการพึ่งพามาตรการทางกระบวนการยุติธรรมทางอาญาต่อการแก้ไขปัญหาพื้นฐานด้านสุขภาพสังคมและเศรษฐกิจยังมีความไม่เหมาะสมก็คงไม่ผิดนัก ในขณะที่อารยประเทศเชื่อว่า นโยบายยาเสพติดที่มีความเป็นมนุษยธรรมบนฐานคิดของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ซึ่งให้ความสำคัญในสามด้านคือการสาธารณสุขการพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์น่าจะเป็นคำตอบต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน นักกฎหมายมีความจำเป็นที่จะต้องศึกษามองความรู้รอบตัวแล้วต้องวิเคราะห์ถึงเหตุผลในเชิงอื่นๆเพิ่มเติมมากขึ้นมากกว่าเชิงกฎหมายแต่เพียงอย่างเดียว การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนในสายวิชาชีพอื่นๆหรือหน่วยงานอื่นๆก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจำเป็น บางทีมันเป็นการเพิ่มพูนศักยภาพของนักกฎหมายได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ประธานสัมภาษณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากตัวอย่างที่ยกมาข้างต้น หากมองในมุมของบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมที่ทำหน้าที่ตั้งแต่ต้นน้ำคือเจ้าพนักงานตำรวจ และปลายน้ำคือศาลยุติธรรม ก็อาจกล่าวได้ว่า ท่านเหล่านั้นได้ทำหน้าที่ไปตามตัวบทของกฎหมายที่กำหนดไว้ และมีบางอย่างที่กฎหมายไม่เปิดช่องหรือเอื้อต่อการที่จะทำให้ศาลรับรู้ข้อมูลต่างๆของผู้กระทำผิดดังที่ทุกท่านได้รับรู้ผ่านการท่องวาทกรรมนี้ จึงถึงเวลาแล้วหรือยังที่สังคมไทยและผู้มีอำนาจหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย จะหันมาทบทวนแนวทางแก้ปัญหายาเสพติดอย่างรอบด้านและรอบคอบ เพราะยิ่งยาเสพติดแพร่ระบาดออกไปมากเท่าใด ย่อมหมายความว่าคนจำนวนมากอาจเข้ามาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทางใดทางหนึ่งมากเป็นทวีคูณ